สวัสดีครับแฟนบอลทุกคน พบกับผมเฮียหนุ่มชี้เป้า บอลเข้าเป๊ะ วันนี้เฮียหนุ่มเขาพาไปดู 3 คู่เด็ดประจำวันที่ 18 สิงหาคม 2568 คัดมาแบบเน้นๆ จาก 5 ลีกใหญ่ทั่วโลก พร้อมวิเคราะห์บอลแบบจริงจัง เพื่อช่วยตัดสินใจให้แม่นยำยิ่งขึ้นครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่แนวทางวิเคราะห์บอลวันนี้ คู่ที่ 1 Leeds United vs Everton Premier League Kick Off 02 นาที ราคาต่อรอง เสมอ สูงต่ำ สูง 2.5 ลูก ฟอร์มล่าสุดและข้อมูลน่าสนใจ Leeds เพิ่งเลื่อนชั้นกลับมา ฟอร์มอุ่นเครื่องยิงได้ต่อเนื่อง ยิง 8 ลูกใน 5 นัด เกมในบ้านเสียงเชียร์แน่นอน เอเวอร์ตัน ฟอร์มพรีซีซั่นยังไม่ชัวร์ แต่สถิติ H2H ไม่แพ้ลีดส์มา 5 เกมติด ชนะ 3 เสมอ 2 H2H เอเวอร์ตัน ชนะ 3 เสมอ 2 ยิงเฉลี่ย 2.7 ประตูต่อนัด มีโอกาสสูงเกมนี้สกอร์ไหล วิเคราะห์ ลีดส์ได้เปรียบในบ้าน เกมเปิดฤดูกาลบุกใส่ เอเวอร์ตันอาจเหนื่อย แต่ทีมเยือนมีทีเด็ดสวนกลับ ทายสกอร์ลีดส์2เอเวอร์ตัน1 ทีเด็ดลีดส์ราคาเสมอ หรือสกอร์สูง 2.5
คู่ที่ 2 เอลเช่ vs Real Betis ลาลีกา คิกออฟตี 2 ราคาต่อรองเบติสต่อปป หรือลบ 0.25 สูงต่ำ ต่ำ 2.5 ลูก ฟอร์มล่าสุดและข้อมูลน่าสนใจ เอลเช่เลื่อนชั้นกลับมาใหม่ ปรีซีซั่นชนะบ่อยมีพลังใจสูง เบติสเสียตัวหลักอย่างอิสโกจากอาการเจ็บ เกมรุกยังหืดหืด H2H 17 นัดล่าสุด เอลเช่ชนะ 7 เบติสชนะ 6 เสมอ 4 ค่อนข้างสูสี วิเคราะห์ เกมแรกของฤดูกาลทั้งคู่เน้นรัดกุม เอลเช่สู้ในบ้านได้ ส่วนเบติสยังปรับตัว เกมนี้โอกาสจบเสมอสูง ทายสกอร์ เอลเช่1-1 เรอัลเบติส ทีเด็ด เอลเช่บวก 0.25 หรือต่ำ 2.5
คู่ที่ 3 โตริโน vs โมเดนาโคปป้าอิตาเลีย คิกออฟตี2 15 นาที ราคาต่อรองโตริโนต่อ 1 ลูก ลบ 1.0 ศูนย์ต่ำ สูง 2.5 ลูก ฟอร์มล่าสุดและข้อมูลน่าสนใจ โตริโนฟอร์มในบ้านแกร่ง ชนะ 4 จาก 5 เกมหลังสุด เกมรับเหนียว โมเดนาแม้เป็นทีมรอง แต่ฟอร์มยิงคม ยิงเฉลี่ย 3 ลูกต่อนัดในปรีซีซั่น และมีสถิติยิงนอกบ้านดี H2H โตริโนเหนือกว่า แต่โมเดนาไม่เคยแพ้ขาด วิเคราะห์โตริโนเกรดบอลสูงกว่า แต่โมเดนาเกมรุกน่ากลัว อาจทำให้เกมนี้มีประตูทั้งสองฝั่ง ท้ายสกอร์โตริโน2โมเดนา1ทีเด็ดโมเดนาบวก1สูง 2.5
เฮสรุปแนวทางประจำวันนี้ให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ คู่ที่1ลีดส์ยูไนเต็ดพบกับเอเวอร์ตัน เฮียให้ลีดส์ราคาเสมอ คู่ที่ 2 เอลเช่พบเรอัลเบติส เฮียให้รองเอลเช่ 0.25 คู่ที่ 3 โตริโนพบโมเดนาเฮียให้ รองโมเดนา 1 และนี่คือวิเคราะห์ 3 คู่เด็ดประจำวันที่ 18 สิงหาคม 2568 ครบทุกมุม ทั้งราคา ฟอร์ม ฟอร์มตัวหลัก สถิติการเจอกัน และราคาสูงต่ำ ถ้าใครสนใจรับแนวทางจากเฮีย คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับเฮียหนุ่ม สวัสดีครับ